แกล้งทำลายทรัพย์สินเพื่อเอาเงินประกันมีทั้งโทษจำและปรับนะครับ สวัสดีครับพบกับ2นาทีมีสาระกับสถาบันติวกฎหมาย Ohm's Law นะครับทีนี้วันนี้เนี่ยผมขอยกเคสตัวอย่างที่น่าสนใจเคสนึงครับเป็นกรณีที่ผู้เอาประกันภัยเนี่ยเขาก็ได้มีการไปเอาประกันวินาศภัยแก่รถยนต์ของเขานะครับปรากฏว่าบริษัทก็ได้มีการรับประกันภัยไว้นะครับต่อมาเนี่ยตัวผู้เอาประกันภัยก็เกิดหัวหมอครับเห็นว่าสัญญาประกันภัยกำลังจะสิ้นสุดอายุลงแต่ยังไม่ได้ประโยชน์ใดๆจากบริษัทที่เขารับประกันภัยไว้เลยไอตัวผู้เอาประกันภัยครับก็เลยไปร่วมมือกับเพื่อนให้เพื่อนเนี่ยมีการขับรถมาชนรถยนต์ที่เอาประกันภัยไว้คำถามก็คือว่าผู้เอาประกันภัยจะมีความรับผิดตามกฎหมายหรือไม่ในเรื่องนี้ครับก็ต้องตอบว่ามีความรับผิดนะครับซึ่งเป็นความรับผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา347ประมวลกฎหมายอาญามาตรา347เนี่ยมีการวางหลักไว้ว่าผู้ใดเพื่อให้ตนเองหรือผู้อื่นได้รับประโยชน์จากวินาศภัยนะครับแกล้งทำให้เสียหายซึ่งทรัพย์สินที่ได้เอาประกันภัยไว้ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ฝากไว้นะครับใครก็แล้วแต่ที่กำลังคิดนะครับจะไปทำให้เสียหายซึ่งทรัพย์สินเพื่อเอาประโยชน์กับบริษัทประกันภัยนะครับอาจจะต้องรับผิดตามประมวลกฎหมายอาญาดังที่ผมได้อธิบายมาซึ่งต้องยอมรับว่าทั้งอัตราโทษจำคุกและอัตราโทษปรับสูงทีเดียวนะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับกฎหมายนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสถาบันติวกฎหมาย Ohm's Law ของเราด้วยนะครับ